สวัสดีครับเพื่อนๆก็คือว่า เพื่อนๆเคย สงสัยไหมว่าถ้าจะทำลูกเนี่ยเจ็ดหกกับลูกเดิม ชัก สองจุดห้า มิลเนี่ยเพื่อนๆว่า แบบไหนจะเหมาะกับใครและแบบไหนมันจะดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆลอง คอมเมนต์กันมาได้ครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเองเลือกเจ็ดหกครับเพราะว่าผม ทำเองอะผมขี้เกียจผ่าเครื่อง แต่ผมเคยดูตามช่อง YouTube ตามหลายๆช่างนะครับเขาก็ทำแบบว่าลูกเดิมครับแต่ว่าเป็นใส่ชัก สองจุดห้า มัน ผมดูในคลิปมันก็วิ่งดีนะแต่ผมแบบอยากถามเพื่อนๆว่ามันมันมันวิ่ง เป็นยังไงและควรแบบมันเหมาะกับใครอะไรมั่งครับก็ ผมทำเจ็ดหกมาก็ ตั้งแต่ประมาณ สามพัน โลตอนนี้รถผม สองพันห้าร้อย สองพัน สองหมื่นห้าพัน กว่าโลมันก็ยังใช้งานปกติอยู่ครับมันก็มีเรื่องน้ำมันเครื่องที่ต้องคอยดูครับเพราะว่า X-Max ก็น้ำมันเครื่องเป็นของคู่กันอยู่ครับก็เพื่อนๆลอง แบบสอบถามเข้ามาแบบมาคุยครับว่ามันเป็นสไตล์ไหน ก็สำหรับเครื่องยนต์ X-Max คันนี้ครับคือว่าสำหรับ เพื่อนๆที่แบบว่าแบบ กำลังลังเลอยู่ว่าจะทำลูกอะไรเงี้ยสำหรับตัวผมผมว่าเจ็ดหกมันก็ใช้งานดีครับต้องผมก็ทำเจ็ดหกมาตั้งแต่ประมาณ สามพัน โลครับตอนนี้ผมก็วิ่งไป สองหมื่นห้าพัน โลก็ปกติดีครับแต่เราก็ดูน้ำมันเครื่อง ให้ดีอย่างเดียวครับก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมติด เพื่อให้ฟังเสียงครับว่าเจ็ดหกเสียงประมาณไหน ก็น้ำมันผมไล่เป็นน้ำมัน อี แปดห้า เวลาแบบจอดนานๆแล้วติดมันจะ แบบดับง่ายนิดนึงแล้วติดยากครับแต่ถ้าว่าเครื่องร้อนปกติมันก็เหมือนน้ำมันทั่วไป ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรื่องอื่นมารีวิวให้ดูอีกที อ่าสำหรับเอ่อลูกเจ็ดหกนะครับผม เดี๋ยวเราเดี๋ยวคลิปหลังผมคลิปหน้าผมจะมาเจาะลึกครับว่าเจ็ดหกเนี่ยมันทำต้องทำอะไรบ้างครับเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องคร่าวๆก่อน เจ็ดหกเนี่ย จี พี เอส เนี่ยโลนึงนี้ที่ผมเคยวิ่งมันก็ได้ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบเก้าครับแต่ว่าเวลาเพื่อนๆไปแบบไปขี่ไปเล่นกันครับยาวๆไปหมอบอ่ะมันยังไงมันก็ต้องเกิน ร้อยเจ็ดสิบเก้าบางคนมันก็ต้องวิ่งแบบ คือผมที่เคยไปมันก็วิ่งกันร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบครับแล้วแต่สเต็ปลูกการหมอบการขับมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับ ก็ สำหรับเจ็ดหกนะยืนพื้นยังไงถ้า ในหนึ่งโลครับต้องมีร้อยเจ็ดสิบห้ากลางๆครับแล้วแต่ช่างครับบางช่างก็ไล่ไปร้อยแปดสิบกว่าอะไรประมาณนี้ครับก็ประมาณนี้
Cause I'm an albatross.